น่าเสียดายนะครับที่เมะเนี่ยทำมาดีแต่ระบบเกมเนี่ยทำออกมาห่วยมาก ถ้ายังไม่แก้นะผมคิดว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะหมดเลยนะครับไม่เหลือใครเลย ใช่ครับผมกำลังพูดถึงเกม Solo Level น้องใหม่ไฟแรงของ Netmarble ที่เพิ่งเปิดมาหยกๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากดูอนิเมะจบอ่ะก็ต้องมองหาเกมนี้แหละแต่ช้าก่อนหนุ่มน้อย สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมช่วงแรกๆระบบจะมีระบบ auto ให้นะครับแต่ว่าระบบ auto ตอนท้ายเกมหรือหลังๆเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้กดเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันยากมากๆ จนคุณเนี่ยต้องใช้เวลาของตัวเองเนี่ยมานั่งเล่นและมานั่งโฟกัสตัวเกมเนี่ยมากๆเลยครับหัวข้อหนึ่งที่ตัวเกมเนี่ยทำพลาดมากๆเลยนะครับนั่นคือเรื่องของระบบเงินกับเรื่องระบบการอัพสิ่งของต่างๆนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าในเกมเนี่ยสิ่งของต่างๆทุกอย่างเนี่ยใช้เงินหมดเลย ไม่ว่าคุณจะอัพหรือจะบวกหรือจะทำอะไรทั้งสิ้น เงินคือปัจจัยหลัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินเป็นสิ่งที่หายากที่สุดภายในเกมทำให้เวลาเราจะอัพตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยใช้เงินเนี่ยมหาศาลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของด่านในเกมเนี่ยกลับมีความก้าวกระโดดเนี่ยค่อนข้างสูง
มาก
ในขณะที่ตัวละครของเราเนี่ยค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆอย่างเป็นขั้นตอน และกิจกรรมที่มีน้อยเสียเหลือเกินที่แจกอะไรมากันครับเนี่ยแลกเงินได้ทีละพัน 5,000แต่สิ่งที่เวลาเราอัพเนี่ยเราใช้เป็นแสน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเกมนี้เท่าไหร่เพราะเวลาผมมาเคลียร์รายวันเนี่ยผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงเลยนะเพื่อให้ตัวเราเนี่ยได้ของที่ดีที่สุดในแต่ละวันนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้าง เติบโตช้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงดันยากๆ หรือระดับที่ตัวเองไหวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ยินดีด้วยกับเกม One Punch Man World นะครับที่ตอนนี้คุณมีเพื่อนแล้วนะ เกมดีภาพสวยเล่นสนุกเล่นมัน แต่ระบบการจัดสรรทรัพยากรห่วยแตกมากครับ